เดี๋ยวอีกสี่นาทีเราจะเริ่มเรียนนะคะ ได้ยินเสียงครูฝนชัดเจนไหมคะ
มาเร็ว
ชัดเจนไหมต้นน้ำ
ครับ
โอเค วันนี้ทำไมมากันแค่สองคนเอง
เดี๋ยวนายก็มาครับ นายคุยกับพ่ออยู่ครับ
โอเคค่ะ อีกสามนาทีเริ่มเรียนนะคะ ไปบอกเพื่อนมาด้วย วันนี้เราจะทบทวนนะคะ
ครับ
สรุปบทเรียนเกี่ยวกับเลขยกกำลังนะคะ เราเรียนในเรื่องของเลขยกกำลังจบแล้วนะคะ แล้ว พรุ่งนี้เราจะเรียนในเรื่องของทศนิยมและเศษส่วนนะคะ วันนี้ก็เลยไม่มีการบ้านนะคะ เพราะวันนี้เราจะสรุปบทเรียนนะ อีกสามนาทีนะคะ การบ้านเมื่อวานมีใครทำไม่ได้มีไหมคะ ในเรื่องของสัญญากรวิทยาศาสตร์ เดี๋ยววันนี้ก็จะทบทวนหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ที่เราเรียนมา
ครูครับ
ในเรื่องของเลขยกกำลังเลยนะคะ น้ำคนดีว่าไง น้ำคนดี ทำไมวันนี้ปิด
จะบอกให้ทำเลย
กล้องอ่ะทุกทีเปิดอ่ะหาน้ำคนดี
เมื่อกี้ค่าพวงผมเปิดกล้องไม่ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ โอเค
แต่ค่านี้ผมเปิดได้
อะไรนะคะ อ๋อเปิดได้แล้วอ่ะ
ค่านี้ผมเปิดได้เลย จะปิดได้ไหม
อีกหนึ่งนาทีนะคะ อ้าว หมดเวลา เริ่มเรียนเลยนะ สิบโมงแล้ว อ้าวเห็นไหมเอ่ย
ครับ
เห็น PowerPoint ครูไหม
แต่มันตัวโต มันตัวโตเกินไป
เห็น PowerPoint ไหม
มันใหญ่
อ่าวันนี้จะเรียนในเรื่องของสรุปบทเรียนเลขกำลังนะคะ อ่าไปดูไปทบทวนก่อนนะคะ บทนิยามก็คือเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะเลขยกกำลังที่มี
ไม่เห็น
a เป็นฐานและ n เป็นตัวชี้กำลัง เขียนแทนด้วย a กำลัง n มีความหมายคือ a คูณกัน n ตัวนั่นเองค่ะ a กำลัง n ก็จะอ่านว่า a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n หรือกำลัง n ของ a นะคะแล้วแต่ว่าใครจะอ่านแบบไหนนะคะ ต่อมา
ตอน
การเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของเลข
ยังไม่เห็น PowerPoint
ไม่เห็นนะคุณไม่เห็น
กำลัง ทำไมลูก
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไม่เห็น PowerPoint
power
อะไรนะ
ไม่เห็น PowerPoint
ไม่เห็น PowerPoint เหรอ เอาเดี๋ยวแป๊บ
เห็นเป็นคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษา
ใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ้าวเห็นยัง
มันตัว
เห็น ตัวตัวใหญ่เกินไป
มันใหญ่ มันใหญ่เกินไป
หรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมันไม่ขึ้นแป๊บนึงนะคะ เห็นยังเอ่ย
เห็นแล้วครับ
เห็นยังคะ
เห็นแล้วครับ
เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
ต้นน้ำเห็นยัง
แล้วครับ
อ่าโอเค สรุปบทเรียนนะคะก็คือบทนิยาม อันนี้เห็นยังคะสรุปสรุปบทเรียนเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
โอเค เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวกเลขยกกำลังที่มี a เป็นฐานและ n เป็นตัวชี้กำลังนะคะก็คือเขียนอยู่ในรูปของ a ยกกำลัง n นะคะมีความหมายดังนี้ก็คือ a ยกกำลัง n คือ a คูณกัน n ตัวนั่นเองค่ะ a ยกกำลัง n จะอ่านว่า a กำลัง n หรือกำลัง n ของ a ก็ได้นะคะ ต่อมาการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังทำได้โดยก็คืออันที่หนึ่งก็คือการเขียนจำนวนนั้นให้อยู่ในรูปของการคูณของจำนวนที่ซ้ำๆกันค่ะหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างหนึ่งร้อยสี่สิบสี่มันคืออะไรเอ่ย มันคืออะไรคูณกันเอ่ย มันคือ
สิบสองกำลังสอง
สิบสองคูณสิบสอง
สิบสองคูณสิบสอง
ใช่ไหมคะอ่าหรือสิบสองกำลังสองนั่นเองต่อมาสองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหกเราอาจจะทำไมคะแยกตัวประกอบโดยวิธีการหารสั้นหรือแผนภาพต้นไม้ได้มันคืออะไรคูณอะไรบ้างเอ่ย สองคูณสองคูณสองคูณสามคูณสามคูณสามใช่ไหมคะแล้วจับสองกับสามเนี่ยมันมีสอง สามตัวแล้วก็มีสาม สามตัวจับให้มันอยู่กลุ่มเดียวกัน กลายเป็นสองคูณสามคูณกับสองคูณสามคูณกับสองคูณสามได้
หก กำลังสาม
หกกำลังหก
หกกำลังสาม
ค่ะ ต่อมาค่ะ สำหรับเลขยกกำลังนะคะถ้าเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้นเลขยกกำลังนั้นไม่จำเป็นต้องมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอไปค่ะขึ้นอยู่กับจำนวนที่เป็นฐานอ้าวเช่นอะไร เช่น เศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังหนึ่งก็คือเศษเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองก็คือเท่ากันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองมันคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ซึ่งมีค่ามากหรือน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองคะหนึ่งส่วนสี่เนี่ย
น้อยกว่า
น้อยกว่าใช่ไหมคะอ่าดังนั้นมันไม่จำเป็นว่าต้องมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอไปนะคะ ต่อมาลบสองกำลังหนึ่งก็จะเท่ากับลบสอง ลบสองกำลังสอง ก็จะเท่ากับอะไรคะลบคูณลบจะกลายเป็นบวกมันอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเป็นลบสามทั้งหมดเอ่อโทษทีค่ะถ้าเป็นลบสองทั้งหมดกำลังสามจะทำไมมีค่าทำไม ลดลงใช่ไหมคะดังนั้นไม่จำเป็นว่ามันทำไมคะต้องมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอไปนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะการเขียนสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันจะมีความหมายต่างกันและอาจมีค่าเท่ากันหรือไม่ก็ได้ค่ะเช่นลบสองทั้งหมดกำลังสี่กับลบสองกำลังสี่มีค่าเท่ากันไหมคะ เท่าไหม
เท่า
เท่าเปล่า
ไม่ต่างกัน ไม่เท่า
ไม่เท่าลบสองทั้งหมดกำลังสี่คำตอบคือ
สองกำลังสี่เท่าไหร่นี่
ลบสองทั้งหมดกำลังสี่คำตอบคือเท่าไหร่คะ
สิบหก
คือเท่าไหร่เอ่ย สิบหกใช่ไหมคะอ่าต่อมาลบสองกำลังสี่คำตอบคือ
ลบสิบหก
ลบสิบหกซึ่งความหมายต่างกันและค่าต่างกันด้วยค่ะ ต่อมาลบสองทั้งหมดกำลังสามกับลบสองกำลังสาม ลบสองทั้งหมดกำลังสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
ลบหกเออลบแปด
ลบแปดลบสองกำลังสามอ่ะ
แปด
ลบสองกำลังสามเท่าไหร่
แปด
ลบแปดเหมือนกันใช่ไหมคะดังนั้นความหมายอาจจะต่างกันเพราะอันนี้อ่านว่าลบสองทั้งหมดกำลังสามอันนี้อ่านว่าลบสองกำลังสามความหมายต่างกันแต่มีค่าเท่ากันคือลบแปดเท่ากันค่ะดังนั้นเราต้องดูนะคะใส่วงเล็บกับไม่ใส่วงเล็บเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วแล้วก็ต้องดูด้วยว่าทำไมคะมีค่าเท่ากันหรือต่างกันนะคะ ต่อมาค่ะ สมบัติของการคูณเลขยกกำลังค่ะเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a กำลัง m คูณ a กำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง m บวก n ค่ะฐานเหมือนกันคูณกันเอาตัวชี้กำลังไปบวกกันค่ะ ต่อมาค่ะสมบัติของการหารเลขกำลังค่ะเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง m ลบ n โดยที่สมบัติของการหารมีอยู่ด้วยกันสามกรณีกรณีที่หนึ่งคือ m น้อยกว่า n อ๋อ m มากกว่า n ใช่ไหมคะกรณีที่สองก็คือ m เท่ากับ n กรณีที่สามก็คือ m น้อยกว่า n นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อ a เป็นจำนวน ใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะจำนวนใดๆก็ตามที่ไม่เท่ากับศูนย์ a ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a กำลังลบ n จะเท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n ค่ะ สัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะเป็นการเขียนจำนวนในรูปของการคูณที่มีเลขยกกำลังซึ่งมีฐานเป็นสิบนะคะและมีเลขชี้กำลัง เป็นจำนวนเต็มโดยมีรูปทั่วไปคือ a คูณสิบยกกำลัง n เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบและ n เป็นจำนวนเต็มค่ะก็คืออยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n แบบนี้ที่เราเรียนกันไปเมื่อวานนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ ต้องเลื่อนจุดไปทศนิยมไปทางซ้ายมือครั้งละหนึ่งตำแหน่งนะคะจนถึงตำแหน่งที่ทำให้จำนวนนั้นทำไมคะมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบก็คือเป็น A ได้แล้วนะคะและจำนวนครั้งที่เลื่อนจุดทศนิยมไปนั้นจะเท่ากับเลขชี้กำลังของสิบนั่นเองนะคะมาดูตัวอย่าง อันนี้อ่านว่าอะไรคะ สี่หมื่นห้าร้อยล้าน
สี่หมื่นห้าร้อยล้าน
ใช่ไหมคะอ่ะเราเลื่อนทศนิยมไปกี่ตำแหน่งคะ เลื่อนไป
สิบตำแหน่ง
สิบตำแหน่งนั่นเองใช่ไหมคะเพื่อให้กลายเป็น สี่จุดศูนย์ห้า ใช่ไหมคะ ก็เลยกลายเป็น สี่จุดศูนย์ห้า เลื่อนไปสิบตำแหน่งก็ต้องยกกำลังสิบนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะการเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์เลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือครั้งละหนึ่งตำแหน่ง จนถึงตำแหน่งที่ทำให้จำนวนนั้นมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบก็คือ A นั่นเองนะคะและจำนวนครั้งที่เลื่อนจุดทศนิยมไปนั้นเนี่ยจะเท่ากับเลขชี้กำลังของสิบค่ะแต่เป็นจำนวนลบนั่นเองค่ะ อ่ามาดูตัวอย่าง ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าศูนย์หกห้า เราเลื่อนจุดไปกี่ตำแหน่งคะ
หกตำแหน่ง
นะ เลื่อนไปกี่ตำแหน่ง
อ๋อห้าตำแหน่ง
ห้าตำแหน่งเลื่อนไปทางขวามือห้าตำแหน่งใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบที่ได้ต้องเป็น ห้าจุดศูนย์หกห้า คูณสิบกำลังลบห้าเลื่อนไปทางขวาห้าตำแหน่งตัวชี้กำลังจะติดลบค่ะ อ่ะโอเคนะคะจบแล้วนะคะ ก็คือลองไปทบทวนดูนะคะอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะอันไหนที่ไม่เข้าใจแบบฝึกหัดไหนที่ไม่เข้าใจก็ทำไม ถามได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ เรียนในเรื่องของทศนิยมและเศษส่วนนะคะจะเรียนในเรื่องของทศนิยมก่อนนะ ดังนั้นเนี่ยก็ลองไป ทบทวนเรื่องทศนิยมมาก่อนด้วยวันนี้ไม่มีการบ้านมีใครสงสัยอะไรมีไหมคะ
ไม่ครับ
มีไหมคะต้นน้ำ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะคะคนอื่นมีไหมคะ อ่า โอเคไม่มีก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เร็วจังเลย
แล้วเหรอ
วันนี้ วันนี้ทบทวนเรื่องเลขยกกำลังเฉยๆ หรือจะเอาการบ้าน
โอ้ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ไม่เป็นไร
เอาไหม
ไม่ครับไม่เอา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 เลยไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอาเลย
ไม่ครับไม่ครับ
อ่าโอเคมันจบแล้วก็เลยทบทวนนิดเดียวแต่พรุ่งนี้มีแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพิ่มขึ้นในเรื่องของทศนิยม
ยาฮู
นะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย